สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคํานะครับทุกท่านครับ ช่วง <coughs> ขอไปครับช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยว จะพาคุณผู้ชมมาชม วิธีการดูแล อะไรนะที่ติดค้างคุณผู้ชมไว้คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือวิธีการดูแล พืชสวนชนิดหนึ่งก็คือ ที่ติดค้างไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ ฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งกิมจู ตอนนี้ก็คือ ถึงเวลาต้องดูแลแล้วนะครับ ถึงเวลาต้องดูแลเขา เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราอยู่ที่แปลงของ พืชสวนพืชแล้วก็เป็นพืชรวมนะฮะรวม อะไรเป็นแถวนะฮะแถวยาวไปประมาณนี้ครับ แถวยาวไปช่วงเย็นๆใกล้จะค่ำนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว นู่นนะฮะจะตกดินแล้วนะฮะ ก็ หลังจากที่ให้อาหารปลาเสร็จนะครับ ปลาที่อยู่ในบ่อนะฮะก็ ปลาขึ้นกินอาหารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมา ก่อนพระอาทิตย์ตกดินก็ลองมา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามรับชมอีกทีหนึ่งก็คือการดูแล ฝรั่งกิมจูเบื้องต้นฮะหลังจากที่เราปลูกไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับบางต้นก็สมบูรณ์ดี บางต้นก็ไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่า เราปลูกช่วงฤดูแล้งท่านผู้ชมดูนะครับ ความแห้งแล้งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แปลงนาก็ไถเรียบร้อยแล้วข้างๆเคียงนะครับของข้างเคียงเนาะ ก็ตอนนี้คือแบบตากแดดทั้งวันเลยเสียงแห้งหมดเลยขออนุญาตท่าน ผู้ชมนะครับ เสียงแห้งนะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับ เบื้องต้นที่เราปลูกไประยะหนึ่งแล้วก็คือการให้น้ำนะครับ การให้น้ำก็ไม่สม่ำเสมอเนื่องจากว่าเรายังไม่มีระบบน้ำเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า ต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกอยู่นะฮะที่เราปลูกอยู่ก็คือแบบ ยังไม่มีสายน้ำหยดหรือไม่ก็ยังไม่มีระบบน้ำเป็นมาตรฐานนะฮะเนื่องจากว่าที่ปลูกอยู่แล้วก็ใช้ อะไรวิทย์เอาใช้กระป๋องวิทย์เอานะฮะครับผมโดยการประยุกต์เอานะฮะ เบื้องต้นคือถ้าเราปลูกได้แล้วเขามีกิ่งออกมาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับเขามีกิ่งแบบออกมาแบบนี้เสร็จแล้วนะเราต้องดูแลกิ่งเบื้องต้น ไม่รู้นะครับว่าสวนอื่นๆหรือ ท่านผู้ชมท่านอื่นก็อาจจะไปดูหลายๆคลิปเนาะ ก็แต่ละคนก็คือปลูกไม่เหมือนกันดูแลไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเป็นของทางผมเองนะฮะที่ดูแลนะฮะครับ เราจะสังเกตว่า เราจะสังเกตว่าวันนี้ที่พาท่านผู้ชมมาชมก็คือวิธีการดูแลของผมเบื้องต้นนี่คือ ดูแลในเรื่องของกิ่งเราต้องการกิ่งนะครับเราต้องการกิ่ง เราต้องการสร้างกิ่งเราไม่ต้องการลูกหรือผลผลิตในช่วงนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าตรงที่ก้านใบนะฮะตรงที่ใบนะฮะ ตรงที่ใบเขาจะมีกล้องไม่โฟกัสเนาะ ตรงที่ก้านใบเขาจะมีตาตุ่มมีตุ่มตาขึ้นมา บางครั้งอาจจะเป็นตุ่มตา ตากิ่งหรือเปล่าบางครั้งอาจจะเป็นตาดอกนะครับส่วนมากจะเป็นตาดอกนะครับ ถ้าเป็นตาดอกแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นตุ่มตาแบบนี้แล้วเนี่ย เราไม่ต้องการดอกถึงเขามีดอกออกมามีช่อดอกออกมาเราก็ต้องเด็ดทิ้งอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว เรามาทดกิ่งกันดีกว่านะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักวิธีการทดกิ่งนะฮะ ส่วนมากแล้วเขาจะทดกิ่ง ตามคู่ใบนะนับคู่ใบของฝรั่งนะฮะ1คู่2คู่3คู่ถ้า3คู่ตรงนี้แล้ว ถ้าเราไม่ทดนะถ้าเราไม่ทดกิ่ง เขาจะออกมาเป็น ดอกนะครับออกไปเป็นดอกตรงนี้ตรงปลายนิ้วชี้นี่ครับ เล็บดำอย่าว่ากันเนาะครับผมตรงปลายนิ้วชี้นี่ฮะ ครับเขาจะมีดอกเขาจะมีดอกออกมานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่อยากเขามีดอกเราก็คือทดกิ่งเลยนะครับทดกิ่งคือกิ่งอ่อนนี่นะฮะ ทดยอดเลยนะครับทดยอดคือเด็ดยอดนี้ทิ้งไปนะครับอย่าเสียดายนะครับเพราะว่าถ้าเราทดยอดแบบนี้เสร็จแล้วก็ อาหารของต้น ก็จะลำเลียงมาเลี้ยงกิ่งนี้ให้กิ่งโตขึ้น ให้กิ่งโตขึ้นแล้วก็ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นช่อ ก็จะเป็นแทนที่จะเป็น ช่อดอกเขาก็จะเป็น ตากิ่งนะฮะก็จะเป็นตากิ่งก็จะเป็นกิ่งออกมานะฮะ หรือไม่ก็ถ้ามีดอกออกมาแล้วก็คือริดทิ้งนะครับเราไม่เอานะฮะเราคือตอนนี้เราต้องการคือต้องการสร้างกิ่งให้เขากิ่งเขาแข็งแรงนะครับ เพราะเราไม่ต้องการดอกเลยนะฮะอันนี้เหมือนกันนะฮะนับ3-4คู่ใบนะฮะ1 2 3 4 4คู่ใบตัวนี้เราก็คือเด็ดเลยเห็นไหมฮะ ข้างหน้าคือ คู่ที่5ที่เราเห็นก็คือตรงปลายนิ้วผมนะฮะ ปลายนิ้วเล็บดำนิดนึงนะครับ ก็จะมีช่อดอกให้เราเห็นเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราไม่ต้องการคือ ดอกของฝรั่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องริดทิ้งตรงนี้เลยนะฮะเราต้องทดยอดตรงนี้นะฮะทิ้งไปนะฮะ ปึ๊บเอาใช้มือเด็ดก็ได้เพราะอ่อนๆนะฮะ เด็ดทิ้งไปเลยให้อย่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นเราคือเบื้องต้นเราต้องการกิ่งเขาเนาะเราต้องการสร้างกิ่งก่อนดูแลกิ่งก่อนอะไรเงี้ยฮะครับ กิ่งไหนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็คือต้องเด็ดทิ้งอย่างเงี้ยอย่างข้างล่างเนี้ยไม่สมบูรณ์นะฮะด้านนู้นนะครับ ไม่สมบูรณ์เล็กๆเนี้ยเราต้องเด็ดทิ้งไปนะ ทิ้งไปครับ เสร็จแล้วก็ ดูทุกกิ่งนะดูทุกกิ่งว่า1 2 3 4อันนี้เดี๋ยวเลี้ยงคู่ใบนี้หน่อยนึงเสร็จแล้วก็ ให้คู่ใบนี้แก่สักหน่อยนึงแก่หมายถึงว่าคือ ใบแก่คือลักษณะเขียวเข้มแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยทดกิ่งเนาะครับผม โอเคอันนี้ก็ยังกิ่งกระโดงนี่ยังสั้นไปเนาะยังสั้นไป เราลองนับดูฮะ1 2 3 4 4คู่ใบ เสร็จแล้วเราทดตรงนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมก็ ตรงปลายยอดตรงนี้ก็จะมีตุ่มตา ไม่แน่ใจว่าตุ่มตาหรือตุ่มดอกไม่รู้ฮะก็เราก็รีบทิ้งไปเลยก่อนเลยนะฮะ อาหารจะได้มาเลี้ยงอาหารจะได้มาเลี้ยงใบนี้ให้แก่นะครับ พอใบเลี้ยงใบนี้แก่เสร็จแล้วเขาก็จะแตกกิ่งออกมาเนี่ย สอง สองประมาณนี้ฮะเขาจะสร้างกิ่งเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูบางต้นที่เราทดกิ่งไว้แล้วเนาะไปดูที่เราบางกิ่งที่เราบางต้นที่เราทดกิ่งไว้แล้วก็คือมีให้เห็นอยู่นะฮะว่า เขาหลังจากที่เราทดกิ่งไปแล้วเด็ดยอดทิ้งแล้วเนี่ย เขาก็มีแตกกิ่งใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างกิ่งล่างเนี้ย คือทดไปแล้วนะฮะแต่กำลังตอนนี้เขากำลัง นำอาหารมาสร้างตากิ่งอยู่นะฮะตรงนี้ข้างล่างเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็มีไหมตรงไหนที่กิ่งยาวๆ1 2 3 4อันนี้คือเด็ดเลยนะครับ เด็ดยอดเลยนะครับ เด็ดทิ้งไปเลยนะไม่ต้องเสียดายนะครับ อันนี้คือทดเลยนะครับ ดูว่า1 2 3ในตรงนี้อย่างคือเลี้ยงตรงนี้ก่อนนะฮะเลี้ยงใบนี้ให้แก่ก่อนนะครับ1 2 3 4โอเคเนี่ยคือ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวรอใบนี้นิดนึงนะ อันนี้ก็ทดได้แล้วครับกิ่งกระโดงเนาะไม่ต้องให้สูง โอเคทิ้งไปเลยเห็นไหมครับเนี่ย เด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราตอนนี้เราไม่ต้องการลูกไม่ต้องการอะไรอีกแล้วตอนนี้เราต้องการอย่างเดียวคือต้องการสร้างกิ่งให้เยอะๆนะฮะ เพราะว่าฝรั่งออกดอกตามตากิ่ง นะออกลูกตามกิ่งนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม ด้านหน้าข้างล่างนะครับ คือออกมาเสร็จปุ๊บก็มีดอกมาเลยเห็นไหมครับ ทั้งที่นับคู่ใบนะฮะนับคู่ใบ1 2 3 3ก็ออกมาแล้วเห็นไหมครับ ออกมาแล้วออกดอกมาแล้วตรงปลายนิ้วชี้นะครับตรงนี้นะฮะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการเราคือเด็ดทิ้งเลยเพราะว่า คู่ใบที่3เนี่ยคู่ใบที่3ก็จะมีตุ่มตาอันนี้จะเป็นตากิ่งนะครับ ถ้าเราเด็ดตรงเนี้ย ตากิ่งก็จะเจริญเติบโตนะฮะ เติบโตขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะแตกเป็น2กิ่งนะฮะจะแตกเป็น2กิ่ง ไม่แน่เผลอๆอาจจะกิ่งด้านล่างก็อาจจะแตกกิ่งไปด้วยเพราะฉะนั้นยิ่งกิ่งเยอะยิ่งลูกเยอะครับ เพราะว่าเราต้องการสร้างกิ่งสร้างลูกนะฮะ อันนี้คือทดไปแล้วนะฮะทดไปแล้วเห็นไหมครับมียอดโผล่มานิดนึงนะฮะ มียอดโผล่มาให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับยอดโผล่มา กล้องไม่โฟกัสเนาะ โอเค อันนี้ก็ <laughs> ต้นยังเล็กต้นเล็กมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างกิ่งนะฮะทำกิ่งก่อนเนาะดูแลกิ่งเบื้องต้นก่อน โอเคนี่ไม่ให้ยาวไปครับ เด็ดเลยนะครับตัดยอดทิ้ง เราต้องการให้กิ่งแข็งแรงเพราะฉะนั้นแล้ว หลักการแบบนี้ก็คือ หลักการเดียวกับของอะไรนะของบอนไซบอนไซก็คือเป็นไม้กระถางนะครับไม้ที่บนกระถางเขาต้องดูแลกิ่งนะฮะดูแลกิ่งเบื้องต้นกิ่งนี่สำคัญมากเลยนะฮะ ไม้จะงามก็ขึ้นอยู่ที่กิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเด็ดยอดถ้าเราทดยอดแบบนี้ทรงพุ่มก็จะสวยเห็นไหมพอเราทดยอดนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมเขาแตกมากี่กิ่งนะ1 2 3 4โอ้ได้เยอะเลย4กิ่งนะฮะ อันนี้คือคุ้มเลยนะครับอันนี้ก็ทดยอดแล้วก็ยอดโผล่มาเห็นไหมฮะ ตรงปลายนิ้วนะฮะ ครับ อย่างมะละกอนี่คือไม่ต้องทดนะ <laughs> ปล่อยเขาเลยนะครับอย่างแคนี่คือแบบ แคแดงนะฮะอันนี้คือไม่ต้องทดเลยต้นเดียวก็คือแบบแตกกิ่งทรงพุ่มสวยมากเลย อย่างอะไรนะอย่างพริกเนี่ยเดี๋ยวเราก็อย่างพริกที่อยู่ด้านล่างแถวด้านล่างนะครับเราก็คือต้องเด็ดยอดแต่พอเด็ดยอดเสร็จแล้วเขาก็คือ จะออก จะแตกกิ่งขึ้นมาเป็นทรงพุ่มแบบนี้ฮะสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเด็ดยอดทดยอดนะครับผมเพื่อให้แตกกิ่งนะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ออกจากลำต้นแค่1 2 3 4เห็นไหมฮะใบที่4คู่ใบที่4เขาก็ออกดอกแล้วเห็นไหมฮะออกดอกมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่ต้องการดอกเราก็รีดทิ้งนะฮะอันนี้ยังสั้นไปแล้วก็คือเลี้ยงยอดไปก่อนนะฮะก็คือริดทิ้งนะฮะริดตรงนี้ทิ้ง ริดดอกทิ้งนะฮะ ริดดอกทิ้งเลยนะครับเพราะเดี๋ยวตรงนี้ก็คือยังเล็กยังสั้นอยู่ เราจะเลี้ยงยอดนี้ให้เขาโตมาหน่อยแล้วก็ให้เขาแก่นะครับเราเดี๋ยวเราค่อยทดยอดต่อไปนะฮะอันนี้สั้นเลยอันยังเล็กนะฮะเพิ่งจะลงใหม่นะครับลงชดเชยเนาะ บางต้นก็ตายบางต้นก็ต้องลงชดเชยต้องดูแลเขาเรื่อยๆครับ พอเขาโตมาปุ๊บต้องดูแลเลยว่านับ1 2 3 4นะฮะ4คู่ใบก็เราก็ ทดยอดได้แล้วนะฮะอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย4คู่ใบเดี๋ยวเรารอให้ใบนี้แก่นะครับรอให้คู่ใบนี้แก่เดี๋ยวเราก็เด็ด ใบยอดอ่อนตรงนี้ทิ้งไปนะฮะ อันนี้ยังสั้นไปนะรอนิดนึงนะฮะ ต้องเดินดูเรื่อยๆนะครับฝรั่งอันนี้คือการดูแลเบื้องต้นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูต้นนี้ฮะดูต้นนี้คือมียอดมาแล้ว ยอดมี3ยอดยอดยาวไปเลยอันนี้คือโดนทดไปแล้ว โดนทดไปแล้วก็แตกตากิ่งมาข้างล่างครับ แตกตากิ่งมาข้างล่างก็ไม่ค่อยสวยเนาะบางต้นก็สมบูรณ์เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ฮะ อันนี้คือ เรานับคู่ใบเลย1 2 3 4อันนี้คือใบคู่ใบนี้แก่แล้วนะฮะ ใบคู่ใบนี้แก่แล้วแล้วมีตุ่มตาด้วยนะครับแล้วก็เด็ดยอดตรงนี้ทิ้งเลยนะ ไม่อยากให้ยาวนะครับถ้ายาวแล้วไปนู่นเลยแล้วก็ทรงพุ่มไม่สวยไม่แข็งแรงเพราะว่าเราจะต้องทดแบบนี้ทดกิ่งแบบนี้ให้ได้2ชั้น พอชั้นนี้แล้วแล้วก็เขามีกิ่งเยอะๆแล้วเราก็ต้องมาทด ชั้นนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทดแล้วนะครับทดแล้วทดกิ่งแล้ว เด็ดยอดทิ้งไป1 2 3 4ใบนี้แก่แล้วนะครับอันนี้ยาวไปแล้ว ยาวไปแล้วเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดอกหรือ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดอกหรือกิ่งนะฮะ หรือกิ่งตอนนี้เราเด็ดไปก่อนเลยนะฮะ เด็ดยอดตรงนี้เลยนะครับ เด็ดยอดทิ้งไปอึ๊บ โอเคได้แล้วนะฮะ ด้านล่างก็เหมือนกัน1 2 3 4เด็ดตรงนี้เลย ใบแก่หน่อยหนึ่ง ทดไม่ให้ไปไกลนะครับ ไม่ให้ไปไกล โอเคเข้าใจนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของแจ๊ค บ้านไร่ ไชยคําตอนนี้คือ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็รู้สึกว่าคลิปที่ทำเกี่ยวกับ ฝรั่งก็คือที่ หลายๆแปลงที่ทำมาก็คือแบบ ท่านผู้ชมสนใจมากเลยนะครับอันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับเบื้องต้นเลยที่ส่วนนี้นะครับใครจะเอาไปทำตามก็ได้เห็นไหมฮะ1 2 3คู่ที่3เขามีดอกมาแล้วแต่ว่ายังสั้นอยู่ เราก็คือเอาดอกทิ้งไปนะอย่าไปเสียดายนะครับเด็ดดอกทิ้งไปไม่งั้นไม้ไม่โตนะครับ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยมีดอกมานะครับแล้วก็หักไปเลยนะเอามือสะกิด เอาปลายนิ้วสะกิดไปแล้วมันก็หักนะฮะ ครับ ต้องดูแลเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเขาไม่งามก็คือให้ปุ๋ยคอกนะให้ปุ๋ยคอกเข้าไปให้เขาเขียวให้เขาแตกกิ่งใหม่งามนะอันต้นนี้คือเพิ่งจะเปลี่ยนมาเนาะ ยังไม่โตต้นนี้ก็โอเค ต้นนี้ก็ต้องทดยอดแล้วนะครับเนื่องจากว่ายอดออกมายาวแล้ว1 2 3 3ละตัวนี้ยังไม่ได้เนาะถ้าเราจะทดตรงนี้เห็นไหมครับมีดอกมาแล้วเห็นไหม ครับ มีดอกมาแบบนี้คือเขาแทงช่อดอกมาแล้วกิ่งเนี้ย ถ้าเราเด็ดคือ เด็ดเนี้ยเดี๋ยวรอใบนี้เนาะเดี๋ยวรอใบนี้แก่สักหน่อยหนึ่งเราเดี๋ยวมาทดตรงนี้ครับ ทดยอดนี้คือเด็ดยอดนี้ทิ้งเลยนะครับ เนี่ยฮะดูไว้ฮะ1 2 3 4นับจากนี้ไปก็ได้หรือนับจากโคนมาก็ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยพอแทงช่อมาแทงใบมา แทงยอดมาหน่อยหนึ่งประมาณ 3-4 คู่ใบเขาจะมีดอกทันทีเพราะนั้นต้องคอยลิดทิ้งใบนะฮะ เสร็จแล้วค่อยมาเด็ดยอดทิ้งทีหลังภายหลังนะครับ1 2 3 4อันนั้นคือแบบตัวนี้เขียวแล้วเริ่มเขียวแล้วแก่แล้ว เราเด็ดยอดไปก่อนเลยนะฮะ เด็ดยอดทิ้งคือทดยอดไปก่อนเลยนะฮะ โอเคไปดูอย่างนี้1 2 3 4อ่ะอันนี้แก่ใบที่4เนี่ยคู่ใบที่4แก่แล้ว แล้วก็ทดยอดเลยนะครับ อย่าเพราะลำต้นเขา ลำต้นเขายังเล็กอยู่แล้วเขาอย่าให้เขาลำเลียงอาหาร ไปเลี้ยงกิ่งยาวๆนะฮะคือ เขาเลี้ยงไม่ไหวนะครับเขาเลี้ยงไม่ไหวเนื่องจากว่าลำต้นเขายังเล็กอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดูแลเป็นแล้วก็เขาพอเขาโตมาแล้วประมาณปีหนึ่งเขาจะ ลำต้นเขาจะ แข็งแรงแล้วก็ทรงพุ่มก็จะสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวไปด้านฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปลูกข้างๆร่องสวน ข้างๆแปลง ด้านนี้นะครับ ข้างแปลงเนี้ยนะฮะข้างสระน้ำก็ไม่ลึกนะฮะก็ตื้นๆเนาะไหนมาโซนนี้บ้าง มีทั้งโซนมีทั้งไปตาม แล้วปลูกคือสลับกับต้นกล้วยนะครับ ไอ้กล้วยเป็นร่มเงาเป็นพี่เลี้ยงบ้างนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ ในแปลงร่องสวนนี้ก็มีนะฮะด้านบนนะแต่ยังไม่มีระบบน้ำก็เลยยังไม่กล้าปลูกเยอะนะเอาไว้ช่วงหน้าฝนแล้วค่อยลง มาอีกทีนึง ในแปลงนี้ก็ต้องขึ้นไปเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูนะฮะต้องขึ้นไปดูเช่นกันแล้วก็เพราะว่าถ้าเขามีดอกมา ลำต้นเขา รากเขาลำต้นเขาก็คือต้องหาอาหารขึ้นไปเลี้ยงดอกอะไรเงี้ยเราไม่ต้องการดอก เราไม่ต้องการให้เขาโตอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องการกิ่งเพราะฉะนั้นก็ให้เขาเอาไปเลี้ยงกิ่งดีกว่าเนาะให้เลี้ยงกิ่งให้กิ่งโตอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ลำต้นก็จะโตไปแข็งแรงไปด้วยนะครับมาดูต้น ตรงนี้มีไหมตรงนี้ทดไปยังตรงนี้ยาวมาแล้วยาวไปแล้ว เดี๋ยวนับนะท่านผู้ชมดูนะครับลองนับช่วยกันนับดูนะครับ1 1 2 3 4โอเคทดแล้วนะครับทดตรงนี้เลยทดตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับมีตาตุ่ม มีตุ่มตาเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าข้างหน้าต่อไปก็จะมีดอกเห็นไหมตรงปลายก็มีดอกเลยเห็นไหม เนี่ยตรงปลายนี่มีดอกละ เราไม่เอาแล้วนะครับเราเด็ดทิ้งเลย เนาะตรงนี้เลยครับ ไม่ได้เอากรรไกรมา บางกิ่งก็เหนียวเนาะ โอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดใหม่เราเด็ดยอด เราเด็ดยอดตรงนี้มาปุ๊บ เราได้ยอดมาเพิ่ม2ยอด เผลอๆเราได้ด้านล่างนี้อีกนะด้านล่างมีโอกาสที่จะแตกยอดมาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเราได้เยอะเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าต้นไม้จะตายนะครับอันนี้คือเป็นการช่วยต้นไม้ให้โตไวนะฮะ กิ่งด้านหน้านะข้างล่างเนี่ยคือไม่เหมาะสมนะแล้วก็ทิ้งไปนะฮะ ต้องคัดกิ่งด้วยนะครับเพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับ อันนี้คือการดูแลเบื้องต้นดูแลกิ่งนะฮะดูแลกิ่ง ดูแลกิ่งดูแลทรงพุ่มไม่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจู ซึ่งเป็นไม้ผล หรือไม่ก็ไม่ว่าจะเป็น หมอนมันเบอรี่ก็เช่นเดียวกันนะครับต้องดูแลกิ่งเบื้องต้นเป็นทรงพุ่มนะฮะเราถ้าทำแบบนี้เราจะได้ทรงพุ่มที่สวยงามนะครับ มาดูต้นนี้กันนะครับต้นนี้คือ1คู่ใบ2คู่ใบ3คู่ใบ4คู่ใบ4คู่ใบใบที่4นี่แก่แล้วนะครับ โอ้ใบสวยมากเลยแหว่งแมลงกินนะอยู่กลางทุ่งนานะแล้วก็ทดยอดเลยครับ เด็ดทิ้งนะฮะเด็ดแล้วนะครับ เด็ดทิ้งไปนะฮะ1 2 3โอ้ยสวยมากด้านล่างเห็นไหมฮะท่านผู้ชม มีดอกด้วยมีดอกแอบมาด้วยเราก็คือ ต้องรีบออกนะครับต้องรีบออก เห็นไหมฮะเดี๋ยวดอกเขาจะโตขึ้นมาโตขึ้นเสร็จแล้วก็ถ้าเราเผลอนะเขาโตขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ เป็นลูกเลยเพราะฉะนั้นเรา อาหารเลี้ยงไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นเราทำให้ต้นไม้เราโทรมนะฮะ นำอาหารไปเลี้ยงลูกนะครับตอนนี้เราต้องการกิ่งนะครับ เราต้องการให้ลำต้นเขา ระบบรากเขาหาอาหารไปเลี้ยงกิ่งให้กิ่งอย่างเงี้ยโตขึ้นโตขึ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ แล้ว ตรงนั้นทีหลังนะฮะลูกไว้ทีหลังนะครับ1 2 3 4โอเค ทดเลยนะครับ ทดที่เขาแตกนะ เดี๋ยวไว้กิ่งนี้แก่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยทดเนาะ โอเค <laughs> เดี๋ยวปล่อยไว้นี้ก่อนเดี๋ยวทด1กิ่งนะครับต้นนี้ บางต้นก็ ระยะแถวระยะต้นคือบางต้นก็ตายนะครับเดี๋ยว เราไว้ซ่อมตอนช่วงหน้าฝนเนาะตอนนี้คือช่วงหน้าแล้งครับ ไม่อยากซ่อมนะซ่อมแล้วก็คือต้อง เสียเวลาดูแลหลายอย่างนะครับ โอเคไม่เป็นไรลงไปข้างล่างนะอันนี้คือเพิ่งซ่อมมาใหม่นะ ไม่อยากปลูกเยอะเนื่องจากว่าเป็นภาระนะครับเนื่องจากว่า สงสารตัวเองเนาะเอาพอเพียง <laughs> ก็ดูจากพื้นดินนะครับ ดูจากพื้นดินแห้งแตกระแหงโอ้โหแบบหน้าแล้งนะครับ โอ้โหแบบ ถ้าปลูกเยอะก็เป็นภาระเนาะก็คือแบบมันจะหนักเลยอะไรประมาณนี้ถ้าหน้าฝนก็โอเคก็จะง่ายด้วย เอามาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ก็ดูจากกิ่งดูกิ่งกระโดงนะกิ่งกระโดงที่ขึ้นมาเนี่ยปุ๊บโอเคนับเลย1 2 3 4เอา ที่สี่นี่คือแบบ ที่สี่นี่คือมีช่อดอกหรือเปล่าหรือ มีช่อดอกหรือเปล่าหรือว่ามีตาดอกมา มีตาดอกมาไหม เป็นตาดอกหรือเปล่าหรือว่าอันนี้ก็ เราเดี๋ยวเราก็ทดตรงนี้เลยครับเนี่ยมีตุ่มตามา ประมาณสองตุ่มนะ สองชั้นเลย ชั้นล่างกับชั้นบนฮะเด็ดเลยนะฮะ ปึ๊บเด็ดมาแล้วครับ เด็ดมาแล้วนะครับ โอเคทิ้งไป เนี่ยตรงเนี้ยก็มีช่อดอกมาแล้วนะ ตรงปลายยอดเนี่ยตรงคอรีบทิ้งเล็กๆเนี่ยอย่าให้เขาโตเด็ดขาดเลยนะฮะ ต้องเดินดูบ่อยๆเนี่ยฮะตรงปลายช่อเนี่ยตรงปลายดอกเนี่ย ปลายยอดนะครับโทษ ปึ๊บ เห็นไหมฮะเอาใช้ปลายนิ้วสะกิดออกด้านล่างสั้นๆก็ยังมีเห็นไหมเนี่ย ดูไม่ทันนะครับบางทีก็คือต้องมีให้เขายาวมาถ้าเราเด็ดดอกเงี้ยเสร็จแล้วยอดนี้ก็จะยาวก็จะโตขึ้นมายาวออกมานะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาทดข้างล่างนี่อีกทีหนึ่งนะฮะ อ๋อต้องดูนะกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยต้นนี้สั้นๆอย่างเงี้ยก็มีสามคู่ใบก็มีดอกแล้วนะครับเพราะนั้นเราไม่ต้องการเราต้องการยาวกว่านี้หน่อยนึง เด็ดทิ้งไปโอเคทิ้งไปแล้วนะฮะ โอเคอันนี้ก็กิ่งนี้ก็สวยนะเดี๋ยวเขากิ่งกระโดงขึ้น โอเคตัวนี้ผ่านไป นะฮะ ท่านผู้ชมที่ไม่เข้าใจคือ ชมย้อนกลับไปดูเรื่อยๆนะครับย้อนกลับมาดูเรื่อยๆนะครับจะได้เข้าใจนะครับชมบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมกดSubscribe กดติดตามด้วยนะครับ มีกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะอันนี้ก็ต้องออกนะฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวทำให้กิ่งแคะนะฮะ ฝรั่งคือน่าปลูกเนื่องจากว่าฝรั่งเนี่ยเป็นพืชสวนที่น่าปลูกเนื่องจากว่าเป็นถ้าเขาโตแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ผลผลิต ทั้งปีนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเรา บำรุงดูแลเขาดีไหมให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรเงี้ยครับ ที่สำคัญคือปุ๋ยคอกนะ ปุ๋ยคอกครับขี้วัวขี้วัวขี้หมูไอ้ขี้วัว ขี้ควายอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยทั้งสองขี้นะครับ <laughs> ขออภัยที่ พูด ความจริงเนาะประมาณนี้ครับ นับคู่ใบนะครับ1 2 3 4เอา4คู่ใบอันนี้คือเราทดเลยนะฮะ ทดเลยนะครับไม่ต้องให้ยาวนะไม่อยากให้ยาวครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ ท่านผู้ชมก็ที่ผ่านมาก็คือเห็นแล้วเนาะก็ที่บางทีเราทดไปแล้วก็คือแบบ3-4ออกมา 3-4 ยอดก็มีนะฮะ สวยมากเลยดูต้นนี้ก็กิ่งสูงครับกิ่งสูงเนี่ยเราจะต้องมาทำการทดกิ่งเขานะครับ เนื่องจากเขาได้แล้ว1 2 3อันนี้ก็สวยเนาะ แต่เราต้องทดตรงนี้นะครับขออนุญาตทดตรงนี้ อึ๊บ ทิ้งไปเลยเหลือประมาณนี้3ใบนะฮะ1 2 3อันนี้คือทดตรงนี้เลยนะครับตรงปลายเลย เด็ดทิ้งนะฮะ ดูข้างบน1มา1 2 1แค่1 2ไอ้ที่2นี่คือมีดอกแล้วนะฮะ ดอกนี่คือโผล่มาแล้วเราทิ้งไป นับขึ้นมา3 4อันนี้คือเราทดนี่เลย กิ่งก็อ่อนนะแต่ว่ากิ่งสวยเราอยากให้กิ่งมันพุ่งนะฮะ เราทดก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็เป็นกิ่งกระโดงไปเรื่อยๆนะ ฝรั่งจะไม่ออกลูกตามกิ่งกระโดงนะครับ เขาจะออกลูกตามกิ่งแขนงเพราะฉะนั้นเราเด็ดยอดปุ๊บเนี่ย เราทดยอดเขาเด็ดยอดเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะมี2กิ่งมาเขาจะเป็นกิ่งที่ไม่กระโดงขึ้นเขาจะเป็นกิ่งแขนงคือออกสองข้างนะฮะ ออกสองข้างเพราะฉะนั้นเราน่าคือ นั่นคือความตั้งใจที่เราต้องการสิ่งที่เราต้องการคือกิ่งแขนงนะฮะ เราไม่ต้องการกิ่งกระโดงยาวขึ้นไปอย่างเงี้ยยาวสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่มีลูกก็คือมีลูกแค่2ลูกประมาณนี้แหละเสร็จแล้วชั้นต่อไปก็ไม่มีนะฮะ เพราะนั้นเรา ที่เราเคยปลูกมานะฮะไม่รู้ส่วนไหนเป็นยังไงเนาะเราไม่รู้แต่ที่เคยปลูกมาคือแบบเราจะสร้างกิ่งให้กิ่งเป็นให้กิ่งแขนงเยอะๆนะฮะโดยการทดยอดนะครับ1 2 3 4โอเคตรงนี้ท่านเห็นตรงนี้ กำลังแตกกิ่งเลยนะฮะแตกกิ่งมาได้กิ่งใหม่เลยอันนี้ไม่เอาอ่อนไปเนาะ โอเคเห็นไหมครับถ้าไว้กิ่งยาวก็เดี๋ยวกิ่ง จะหักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรา ก็นี่เลยทดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ทดได้แล้วนะ เนี่ยมีดอกมาเห็นไหมรอยเด็ดดอกไป ด้านล่างก็เหมือนกันทดแล้วนะครับ โอเคเนี่ยประมาณเนี้ย โอเคนะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ท่านใดที่ไม่เข้าใจสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ มาใต้คลิปได้นะครับก็คือ ถ้าอยากรู้อยากทราบแล้วก็หรือไม่ก็ถ้า คนไหนที่มีความรู้มากๆคือแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ทุกคนเพื่อนๆของเราทุกคนที่อยู่คลิปวิดีโอนี้จะได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันไม่มีใครเก่งเกินใครนะครับก็คือถ้าเรายิ่งทำเยอะ ยิ่งได้ประสบการณ์เยอะเพราะฉะนั้นแล้วประสบการณ์ที่จะสามารถที่จะช่วยได้นะฮะ ช่วยได้ช่วยให้เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจพืชนะครับผมครับ วันนี้ก็คือเป็นการทดกิ่งเนาะเป็นการทดกิ่งดูแลเบื้องต้นนะฮะ ถ้าปล่อยยาวไป ก็ไม่ดีนะฮะปล่อยยาวไปก็ไม่ดีเราจะได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าปล่อยไป1 2 3 3ก็มีดอกแล้ว <laughs> นะฮะเราทิ้งไปนะฮะเรายังไม่เอาเรายังไม่ทดนะเพราะว่าอันนี้สั้นไปนะ โอเคอันนี้ก็ข้างหน้ามีไหมยังไม่มีเนาะ เนี่ยฮะเดี๋ยวต้องดูแล1 2 3 4โอเคนี่แก่แล้ว ใบที่4คู่ใบที่4แก่แล้วเราเงี้ยแบบเนี้ยเริ่มแก่แล้วเราก็คือ ทดเลยครับไม่ต้องรอนะไม่ต้องรอเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทั้งติดตามได้ทั้งYouTube แล้วก็ Facebook นะครับเอาไว้ชมคลิปต่อๆไปนะฮะวันนี้ก็ พระอาทิตย์กำลังเริ่มตกดินแล้วนะฮะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคํานะครับปลูกพืช ผสมเกษตรผสมผสานนะฮะทุกอย่างนะฮะที่เราที่พื้นที่มีแล้วก็ เราปลูกจะปลูกทุกอย่างนะครับจะปลูกหลายอย่างคือตามที่กำลังจะปลูกได้นะครับโอเคขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมทุกๆคลิปนะครับผมสวัสดีครับ